หนูเหรอหนู ยินดีต้อนรับ Welcome to the airport map เว้ย bro เว้ย ตัวเดียวเหรอ หมดไปดิ หมดไปดิวู้ฮู้ หมดไปดิครับผมที่สี่อะ เสร็จอย่างนี้เราหวานหมูเลย หวานหมูไปเลย เซตสี่เหรอ เฮดโฟมานี่ เดี๋ยวพี่รับช่วงต่อเอง โดนจูบไปเลยโดนจูบบอกแล้วมันต้องมาแน่ เฮ้ยเหมือนคนมานะเนี่ย
Unlocking the linked entry point.
หมดจริงใครเนี่ย
Powering up the tower. Unlocking the linked entry point.
What วู้ฮู้ เฮีย reflex หาย โดน reflex ไปรุ่นไปดิไอ้หนุ่ม reflex ไป วู้ฮู้
Unlocked.
รีบรุดรีบออกดีกว่าครับไม่อยู่แล้วกู เอากำไรก่อนชิบหายกูเสียหลายแล้วสองสองหนึ่ง let's go สามล้านแปดเก็บไปหกตัวหน่อๆอิ่มแจด